พระอาทิตย์ตกดินที่เมืองลินเดาค่ะ ประเทศเยอรมนีนะคะ บรรยากาศยามค่ำนะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไป ที่ประภาคารนะคะ และที่สิงโตบาวาเรียค่ะ อ๋อ สวยงาม สวยงามจริงๆค่ะ ดูก้อนเมฆท้องฟ้า และพระอาทิตย์นะคะ กำลังจะลับขอบฟ้าไปด้านโน้นค่ะ นี่หอคอย Mangturm ค่ะ ท่าเรือนะคะ เรือจอดเต็มเลยค่ะ ยังไม่มืดนะคะ ตอนนี้สามทุ่มค่ะ สวยจริงๆค่ะ สวยมากค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศดีด้วยนะคะ ตอนค่ำลมเย็นสบายค่ะ ที่ฝั่งด้านโน้นนะคะ ผู้คนก็นั่งเต็มตามร้านอาหาร นั่งดื่ม นั่ง ทานอาหารค่ำกันนะคะ เรามาใกล้นะคะ สิงโตบาวาเรียค่ะ ประภาคารนะคะ สวยมากค่ะ ที่ท่าเรือนะคะ สวยค่ะ มองสวยงามนะคะ มองเห็นเงาของเอ่อ ประภาคารแล้วก็ของสิงโตบาวาเรียด้วยนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ฐานของเอ่อ สิงโตบาวาเรียนะคะ เนี่ย เราเดินรอบๆชมวิวรอบๆนะคะ โอ้สวยงามจริงๆค่ะ สวยงามจริงๆ ยามพลบค่ำค่ะ ยามพระอาทิตย์ตกดิน สวยงามจริงๆนะคะ นี่คือประภาคารค่ะ ฝั่ง ทะเลสาบคอนสแตนซ์ ยามค่ำ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆ เราเดินชมเอ่อย่าน บ้านเมืองเก่าๆ ตลาดเก่าน่ะนะคะ เมืองเก่า ตึกรามบ้านช่องนะคะ สวยค่ะ ตึกเก่าๆ บ้านเก่าๆนะคะ ย่านนี้คนก็เยอะค่ะ มานั่งดื่มนั่ง คุยนั่งรับประทานอาหารกันค่ะ นี่ก็เป็นร้านอาหารไทยนะคะ นี่เป็นศาลากลางหรือเป็นศาลาว่าการ หลังใหม่ของเมืองนี้นะคะ ซึ่งอยู่ติดกับหลังเก่า ฝั่งซ้ายมือนี่นะคะ ก็จะเป็นหลังเก่าค่ะ ภาพวาดสวยมากนะคะ หลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ ยังสวยงามค่ะ ตอนนี้เกือบจะมืดแล้วค่ะ เห็นไฟที่ หอคอยนะคะ แล้วก็ที่สิงโตค่ะ โน่นประภาคาร เห็นมองเห็นเงาสะท้อนอยู่ในน้ำด้วยนะคะ สวยค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะที่ เมืองลินเดาค่ะ ริมทะเลสาบคอนสแตนซ์ ผู้คนก็ยังเดิน ยังนั่งดื่มนั่งคุยกันนั่งรับประทานอาหารอยู่ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ อากาศดีค่ะ ลมเย็นสบายค่ะ ดูประภาคารนะคะ เปิดไฟส่องสว่างสวยมากค่ะ ประภาคารแล้วก็สิงโตบาวาเรียนะคะ สวยมากค่ะ นะคะ ด้านโน้นก็ยังเป็นหอคอยมังทวมนะคะ ผู้คนยังนั่งดื่มนั่งคุยกัน นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะที่เมืองลินดาว